สถานการณ์ยิ่งแหลมคมมากขึ้น นะการที่มีข่าวรัฐบาลนะจะขึ้นภาษีน้ำมันจะขึ้นภาษีแวตอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นการบีบคั้นประชาชนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในความรู้สึกที่เขาต้องการที่จะปฏิวัติยิ่งมากขึ้น ตรงนี้และผมคิดว่าหลีกไม่พ้นแล้ววันนี้
แน่นอนเลยนะฮะ
หลีกไม่พ้นแล้วครับวันนี้
อ่ะอย่างนั้น
นะต้องต้องเกิดการปฏิวัติอย่างแน่นอน
งั้นอยากให้อาจารย์พูดถึง คนไทยต้องปรับชีวิตยังไงแล้วก็จะลุกขึ้นสู้ยังไง
ก็วันนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนเสื้อแดงโดยเฉพาะผู้รักชาติรักประชาธิปไตยวันนี้คุณอย่าไปหวังการประนีประนอมอย่าไปหวังในเรื่องรัฐบาลนี้จะปฏิรูปนะจะแก้ปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่มีทางแล้วเนี่ยคุณเตรียมรับสถานการณ์ในการ ที่จะต้องมีการต่อสู้กันถึงแพ้ถึงชนะอย่างแน่นอนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี้เนี่ยนะ เราก็จะต้องนำเสนอในเชิงทฤษฎีและยุทธศาสตร์ นะครับทฤษฎีวันนี้ก็ที่นำเสนอคือทฤษฎีการไปวัดประชาธิปไตยทุนนิยมเสรี ก็ ขั้นตอนของการไปวัดวันนี้มันก็เหมือนกับการปฏิวัตินะของดรซุนยัตเซน นะของของจีนและการไปวัดในประเทศเนปาล มันคล้ายกันที่สุดเลยตอนนี้เนี่ยและผมคิดว่าเนี่ยของเราเนี่ยจะเดินไปคล้ายๆกับเนปาลเนปาลไม่รุนแรงมากนะ นะ เพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือฝ่ายกษัตริย์ขยาเนนทราเนี่ยยอมที่จะปรับเปลี่ยน ยอมที่เจรจาแล้วก็ให้มีการปฏิรูปรัฐธรรมนูญ นะแล้วในที่สุดก็ การร่างรัฐธรรมนูญของเนปาลขึ้นมาเนี่ยเขายกเลิกระบอบกษัตริย์แต่ของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้ อาจจะยังมีสถาบันกษัตริย์อยู่แต่ว่าจะต้องอยู่แบบญี่ปุ่นแบบสวีเดนอย่างนี้ก็ได้อันนี้มันก็ไม่ใช่อยู่ที่ฝ่ายประชาชนแต่อยู่ที่ฝ่ายฝ่ายระบบเก่า ว่าเขาจะยอมหรือไม่เพราะว่าวันนี้มันก็จะจบลงด้วย การปฏิวัติแบบเปลี่ยนผ่านอย่างสันติหรือการปฏิวัติแบบโค่นล้มอย่างรุนแรง ตรงนี้มันจะออกสองรูปการนี้แต่คนที่จะตัดสินใจเลือกว่าจะออกในรูปการไหนเนี่ยก็คือฝ่ายฝ่ายเก่าฝ่ายอำนาจเก่าถ้าฝ่ายอำนาจเก่ายอมรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเป็นการปฏิวัติแบบเปลี่ยนผ่านที่ไม่รุนแรงแล้วก็ยังอยู่ร่วมกันได้ ในทุกชนชั้นของสังคมไทยแต่ถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยยังคิดที่จะปราบปรามเข็นฆ่าไล่ล่าฝ่ายประชาชนนะนะมันก็จะต้องจบลงด้วยการโค่นล้มทำลายล้างอย่างรุนแรง ซึ่งเขาก็จะไม่มีที่อยู่ในโลกนี้เลย เนี่ยหนักหนักมากนะครับทีนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าคำว่าระบอบอำมาตย์เนี่ยก็อย่างที่เสแดงเนี่ยออกมาพูดเนี่ยถูกต้อง มิได้หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนะ บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะพวกนี้โค่นระบอบอำมาตย์นี่หมายถึงว่าจะโค่นกษัตริย์ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่าถ้าถ้ากษัตริย์เนี่ยคือระบอบอำมาตย์เนี่ย ถามว่ารัชกาลที่เจ็ดสละราชเนี่ยแล้วก็ระบอบอำมาตย์ก็ต้องจบติใช่ไหมรัชกาลที่แปดสวรรคตเนี่ย แล้วระบอบอำมาตย์ก็ต้องจบติแต่ไม่จบล่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่หรือแม้แต่ว่าในญี่ปุ่นในสวีเดนใน ในเนเธอร์แลนด์ในเดนมาร์กเนี่ยพระมหากษัตริย์เขามีนะแต่เขาไม่มีระบอบอำมาตย์แล้ว นี่เป็นสิ่งยืนยันเลยว่าระบอบอำมาตย์กับพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันแต่อาจจะเกี่ยวโยงกันเท่านั้นเองตรงนี้ทำความเข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นใครที่พยายามบิดเบือนว่าการที่กลุ่มเสื้อแดงเนี่ยชูคำฝันโค่นระบอบอำมาตย์เนี่ยหมายถึงจะโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ ตรงนี้ทำความเข้าใจชัดเจนด้วยนะครับ